สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนกลับมาพบผมอีกแล้ว mgbig คนเดิม และวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Seven Knights นั่นเอง โอเคเนาะ ก็หลังจากที่คลิปก่อนเราพาไปเปิดแพ็กกัน วันนี้ตัวเหลือเราเลยจะเอามาผสมนั่นเอง โดยการผสมนั้นตอนนี้ผมจะมีอยู่อ่ากี่คู่วะสี่สิบแปด ตัวละครก็ถือว่าเป็น ยี่สิบสี่ คู่นั่นเอง ยี่สิบสี่ คู่ สี่สิบแปด ตัวละคร แบ่งเป็น สาม ดาว ยี่สิบสี่ ตัวละคร สี่ ดาว ยี่สิบ ตัวละคร และ ห้า ดาว สี่ ตัวละครนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดู rate กันก่อนไปดู rate ดู rate กระดาน status rate โอเค rate ตอนนี้ก็จะเป็นดับ rate ของคาม่ากับหลินนั่นเอง ตอนนี้ก็ราวๆ สิบเอ็ดโมงเนาะ สิบเอ็ดโมงสิบนาทีมา เราจะมาผสมกัน ผสมโดยการเริ่มจาก สาม ดาวก่อนละกัน สาม ดาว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 จ๋าอยู่ไหนจ๊ะ จึ๊บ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 อยู่นี่ สาม ดาว พร้อมยัง พร้อมแล้วแล้วก็ลุยกันเลย เริ่มจากเอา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 เซโรบเซโรบเซโรบผสมผสมกับ ผสมกับใครดีวะ เซโรบผสมกับนี่ผีไม่มีหัวมากันทุกทีเลยผีไม่มีหัวเนี่ยปะ ได้เลยจ้า
A new hero joined your
ลีน่า เฮ้ยลีน่าได้จิ๊กซอว์ยังวะ เดี๋ยวค่อยไปดูเดี๋ยวค่อยไปดู ปุ๊บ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 ครบครบผสมกับอารอนแล้วกันเมื่อกี้ เห็นถืออาวุธข้างเดียวกัน ได้เล เลมาทุกทีเลยเนี่ยโอ้ครั้งก่อนก็เลดเลหรือเปล่าก็ไม่รู้ มาสามมาสี่ตัว อ่ะเบสกิน เบสกินผสมกับผสมกับเซโรบโอเค กดตกลง ตึ๊ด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 
Ready to take off?
ได้เนีย เนียเนียเนียไม่มีธาตุมืดปั้นมึงหรอกนะเนียธาตุมืดกูขาดแคลง เอาเอาคาลิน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 
Does anyone require my assistance?
คาลิน ลูกโตรสหวาน คาลินผสมกับซาร่า ตกลง ขามาสิจ้ามันครับปุ๊บ
A new hero joined your
อื มมาคาเหมือนกันแต่คนละคาไม่ใช่ขามาแต่เป็นคาลอนอุตส่าห์เอาคาลินผสมทั้งสามคาเลยเนี่ย อ่ะเอาอีวานอีวานอีวานผสมกับผสมกับเวนดี้แล้วกัน กดตกลง ตึ๊ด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 
A new hero joined your sun shines on
อืมได้ฟีนิกซ์ ตายแล้ว ฟื้นแต่กูนี่จะตายแล้วไม่ฟื้นแล้วเนี่ยโอ้โหเริ่มเจ็บ ปะ ต่อต่อต่อเอามังกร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 ผสมกับมีตัวไหนถือลูกแก้วเปล่าวะจะได้เป็นลูกแก้วมังกร สะสมครบเจ็ดชิ้นแล้วไปขอพรได้เฮีย อ่ะสโมกกี้กดเริ่มผสม ได้ลิน เย้ ลินไว้ลินมาแล้วโอ้โห ความจริงอยากได้คาม่านะลินลินก็ไม่แย่นะลินก็ไม่แย่ถือว่าดีเลยล่ะ โอเคหนึ่งตัวแล้วหนึ่งตัวแล้วหนึ่งตัวแล้วแต่จะเอาคาม่าเป้าหมายเราคือคาม่าเราต้องผสมต่อ ไปไปไปกดเริ่มผสมตกลงผีไม่มีหัวสองตัวกลายเป็น อะไรจ๊ะ อู้สงอู้สมกูเต็มบ้านในตอนนี้นี่ไป หลินหนึ่งแล้วเว้ย happy อ่ามีหลินแล้วก็ต้อง happy พอเราเริ่มจะ happy แล้วไม่ใช่ดีแท็ก ตกลง
Another good day to hunt.
โซอี happy สองตัวกลายเป็นโซอี้มันสระอี้เหมือนกันใช่ไหม ไปไปไปต่อไป ผีไม่มีหัวยังเหลืออีกเหรอผสมให้มันหมดไปไปกดผสม กดเอาเอาเอาโคคูนอ่าโคคูนกับผีไม่มีหัว จึบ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 จึม ได้หลูลี่ ปะ ต่อไปต่อไปต่อไปปุกิปุกิปุกิผสมกับอีวานอ่าถึกสองตัวผสมกัน ได้ไรจ๊ะ สนิปเปอร์ ลูลี่ก็มาสนิปเปอร์ก็มีตอนนี้เออ เอาแจ๊ดแจ๊ดแจ๊ดอ่าไอ้แจ๊ด ไอ้แจ๊ดผสมกับเซลโลบโอเคกดผสม ยุย ยุย อ่ะ
Hey, baby.
กดผสมซาร่าสักสองเม็ดอ่าขอน้ำตามด้วยนะโอ้โหแต่รอบนี้ไม่ปวดหัวรอบนี้ได้หลินมันหนึ่งแล้วเว้ย
What goes around comes around.
ได้นะ จ้า ไปเหลือสี่ดาวอีกยี่สิบตัวนะสี่ดาวยี่สิบตัวก็สิบ สิบคู่นั่นเอง เอาใครผสมกันโซอี้โซอี้โซอี้กดกดสิจ๊ะโอเคกดโซอี้ผสมกับผสมกับ
Another good day to hunt.
ผสมกับ อารอนละกันเออกดเริ่มเลย ตึ๊ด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  ได้เจน
Die.
เจนสัมผัสได้ว่าไม่ใช่เลดเจนนะอย่ามาบ่อยนะมึง โซอี้ต่อโซอี้ผสมกับเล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 เมื่อกี้ไปไหนวะเลนี่เล ไปกด ตกลง ได้หมิงหมิง น่าจะมีหมิงหมิงเนาะบวกหลิงหลิงกลายเป็นหลินเออ เดี๋ยวซาร่าค่อยกินตอนจบเอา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 
You will soon,
คีโอคีโอบวกลาเนียแล้ว กันบวกแม่สไปซ์
you will soon be part of my collection.
อ่ะ ได้คาริน ได้ข่าวว่าคารินสี่สิบแล้วดิกูจะมาทำไมนักหนา แต่แพ็คหน้าสี่สี่หกไม่มานะมึงนี่ เอาเวกมาสี่หกจะมาตามไหมเนี่ย ลีน่าลีน่าผสมกับผสมกับ
Silence. Arise.
ลีน่าผสมกับซาร่าแล้วกันมันซาร่าอ้าเหมือนกัน อันนี้มันเนียบ้าเหรอ นี่ซาร่า ได้ลีโอ โอ้โห เมากันเลยทีเดียว ไปต่อไปต่อพี่ดำผีดำ ผีดำผีดำมีคนสละอำไหม ไม่มีเหรอ ผีดำเอาเอาเซอินแล้วกัน ตึ๊บ นักธนูกับนักดาบอ่าไปกันได้ ได้หลิงหลิง เดี๋ยวกูเอามึงไปผสมกับหมิงหมิงแน่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลิงหลิงผสม ผสมกับอะไรนะหมิงหมิงกลายเป็นหลินอ่าสูตรไหนเนี่ย นาจา นา จาผสมผสม
What goes around comes around.
ผสมกับ ลีโอแล้วกันเมื่อกี้เพิ่งมานี่มึงตดลง
Please,
เอ อวิกตอเรีย
don't hurt yourself.
ตึ๊บตึ๊บควรโฮควรโฮควรโฮไอ้หน้ากากเสือหน้ากากเสือผสมกับอู้ส่งแล้วกัน อ่ายืนท่าเดียวกันเลยมึง หลี่จริง ไปต่อไปต่อเอาวิกตอเรีย
Please,
ผสมกับเนี่ยอ่าเอียเหมือนกันนั่นสระเอียก็มา
don't hurt yourself.
ได้ชิงเต่าโอ้พี่โปของเรา ต่อต่อต่อเอาเอาใครใครใครเหลือใครเหลือแค่นี้เหรอเหลือแค่นี้ใช่ไหม ต้าเฉียว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเบลล่าก่อนเบลล่าผสมโจ๊กเกอร์ดีกว่าอ่า
Are you You shall face the demon inside me.
โอเค
Please, don't hurt yourself.
วิกตอเรียเลดวิกตอเรียแน่ๆอ่ะสี่ดาวคู่สุดท้ายใช่ไหมต้าเฉียวต้าเฉียวผสม กับฟินิก
Are you really weaker than me?
โอเคกดตกลง
Rest in peace.
อืมเป็นเอสปาดา โอเคก็ต่อไปก็เหลือห้าดาวใช่ไหมห้าดาวสี่ตัว ห้าดาวห้าดาวสี่ตัวอยู่ไหนวะ โอเค ห้าดาวตอนนี้จะมีไปหลงมังกรอลิสแล้วก็คีโอนั่นเองก็เอาใครผสมกับใครเอาสัตว์กับสัตว์แล้วกันเอาคนกับคนเออเนี่ยแบ่งแยกง่ายดีกดผสมกด มังกรกับคีโอกดตกลง หมิงหมิง เดี๋ยวกูทะลุนี่ทะลุนู่นทะลุไปยันห้าสิบสองถ้ามันทะลุได้นะแหม ไปลง ผสมอลิชโอเค กดเริ่มคู่สุดท้ายแล้วขอดีๆนะจ๊ะนี่จับเป็นคู่กันแล้วเนะ
Guan Yu
เอ
at your service.
อกวนอู อยากจะกดตัวนี้อีกครั้งจังเลยแต่เสียดายโทปาร์ตแม่ ไป ไปสรุปยอดได้อะไรมั้งเนี่ย ตอนนี้เราก็ได้กวนอูหมิงหมิงเอสปาดาวิกตอเรียชิงเต่าหลีจิ้งวิกตอเรียวิกตอเรียสองตัวไงจะเป็นหลิงหลิงลีโอคาลินหมิงหมิงเจนสัมผัสได้นาจายุยสนิปเปอร์ลูลี่โซอี้อู้สงอ่าได้สีจักรพรรดิมาหนึ่งตัวคือหลินนั่นเองได้ฟีนิกคารอนเนียเลแล้วก็ลินนะ โอเค ก็ถือว่าไม่ผิดหวังได้จักรพรรดิหนึ่งตัว อ่ะเสร็จแล้วจบ quest แล้วก็ไปเอาพีน่านั่นเองได้พีน่าแล้วเว้ย
Allow me to
กับกุญแจอีกสี่สิบชิ้น โอเคตอนเดี๋ยวตอนฟาร์มค่อยมากด ตึ๊บตึ๊บ ส่วนจิ๊กซอจิ๊กซอได้มาเพิ่มสองตัวเองเหรอจิ๊กซอแหมผสมกันตั้งเยอะ เมื่อกี้เราได้โซอี้มาใช่ไหมได้โซอี้อู้สง แผ่นที่สิบเราได้อะไรมาเมื่อกี้เราได้เราได้หลีจิ้งมา โอเคหลีจิ้งนี่นาจาเมื่อกี้จำไม่ได้ได้นาจาดิแม่ โอเคแล้วก็จบกันไปแล้วสำหรับการผสมตัวละครอ่ากี่คู่นะสี่สิบแปดตัวละครหรือยี่สิบสี่คู่นั่นเอง สำหรับใครที่ต้องการให้ผมทำคลิปอะไรในคลิปต่อไปนั้นก็สามารถคอมเมนต์ในใต้คลิปเลยถ้าผมมีเวลาว่างผมทำให้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ และสำหรับใครที่ยังไม่กด subscribe ก็กดกันด้วยล่ะจะได้มีคลิปอะไรพวกนี้ให้ดูกันต่อไปสำหรับวันนี้ก็ได้เวลาแล้วแหละจนกว่าจะพบกันใหม่คลิปหน้าถ้ามีบ๊ายบาย อุ้ยเหลือได้หลินเว้ย